อันนี้ต้องบอกก่อนนะคะ จะพูดเรื่องดวงดาวในเนินเนปจูนนะคะ บอกว่าดวงดาวในเนินเนปจูนไม่ได้บอกว่ามีแล้วรวยนะคะ เห็นคนถามเข้ามา 2-3 คนแล้วในคลิปว่า ทำไมมีแล้วไม่รวย จะบอกว่าครูก็เคยสั่งห้ามนักเรียนด้วย เพราะว่าห้ามเติมเด็ดขาดนะคะ ห้ามเติมเด็ดขาดเพราะอะไรคะ คิดดีทำดีพูดดีหรือยังนะคะ เพราะอันนี้มันผูกติดกับจิตวิญญาณ ถ้าร่างกายข้างในคุณอ่ะ จิตวิญญาณของคุณมันไม่ดีนะคะ แล้วคุณยังมีความคิดความโลภความโกรธความหลงความอิจฉาความริษยานะคะ มัวเมาอะไรแล้วแต่นะคะ อันนี้ค่ะ มันจะทำให้จิตวิญญาณในการชั่วร้ายของคุณนะคะ มันโต มันใหญ่ขึ้นนะคะ มันมีอำนาจมากขึ้นนะคะ ถามว่ามีแล้วดีไหม ไม่ดีนะคะ แต่ถ้าจะดีต้องมีเส้นอะไร มีเส้นวาสนาค่ะ คุณมีเส้นวาสนาไหม ที่จะมีบ้าน มีงานทำ มีกิจการไหม คุณมีวาสนา มีเกียรติ มียศ มีศักดิ์ศรีไหม คุณมีวาสนาในการค้าขายไหม คุณมี sixth sense ในการที่จะดูคนออกทำธุรกิจได้ไหม อันนี้จะทำให้คุณวาสนาดีรวยนะคะ ดวงดาวในเนินเนปจูนไม่ได้บอกว่ารวยนะคะ ถ้าเป็นคนดีคิดดีพูดดีปฏิบัติดีนะคะ ครูบอกให้ลองเติมดู เพราะว่ามันจะเจออะไรที่เกินฝัน นะคะ ฝันดีหรือฝันร้ายขึ้นอยู่กับความคิดของคุณนะคะ คุณไม่เคยคิดดีเลย บอกว่าคิดดี1วันจะโชคดีเป็นไปไม่ได้ค่ะ คนที่เขาคิดดีทำดีปฏิบัติดี เขาปลูกต้นไม้แห่งความโชคดีมาทั้งชีวิตค่ะ เขาถึงโชคดีนะคะ อย่างตัวครูเองอะครูมีดวงดาวในเนินเนปจูน2ดวงเลยนะคะ ตรงนี้เลยนะคะ ครูมีโชคดีเพราะครูเกิดมา1เป็นคนกตัญญูต่อพ่อแม่ 2เลี้ยงพ่อแม่เลี้ยงพี่เลี้ยงน้องนะคะ ครูเป็นคนทำมาหากินนะคะ มีความอดทน มีความทะเยอทะยาน มีความมุมานะนะคะ อันนี้แน่นอนค่ะ แล้วชะตามนุษย์ของครู ครูเลือกคบคนค่ะ คนไม่ดีครูไม่คบนะคะ คบแต่คนดีเท่านั้น คนชั่วไม่คบ ไม่ได้บอกว่าคนชั่วไม่ใช่คนที่น่าอะไรนะคะ แต่ครูลดปัญหาชีวิตของครูนะคะ ไม่คบคนไม่ดีเลยนะคะ ไม่อนุญาตให้ปัญหาเข้ามาในชีวิตนะคะ คู่ครองนะคะ มาตรฐานของความรักสูงนะคะ ไม่เลือกบุคคลที่มีปัญหา ไม่เลือกครอบครัวที่มีปัญหา ไม่เลือกคนที่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นเข้ามาในชีวิตเด็ดขาดนะคะ ก็จะทำให้ชะตามนุษย์หนึ่งดี ชะตาฟ้าดีนะคะ และครูนะคะ ยึดมั่นในความกตัญญูกตเวทีค่ะ จำไว้นะคะ กตัญญูต่อพ่อแม่นะคะ กราบพ่อกราบแม่นะคะ ให้เงินพ่อแม่จะเล็กจะน้อยให้เขานะคะ ให้เขาเอาไป รู้สึกเป็นน้ำใจนะคะ เป็นน้ำฝน น้ำทิพย์ชโลมจิตใจพ่อแม่ คนกตัญญูนะคะ รู้คุณคน ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะคะ ถ้าคุณยังมีดวงดาวในเนินเนปจูน แล้วยังไม่โชคดี ลองเข้าไปดูตัวเองก่อนว่าเราทำแบบนั้นหรือยัง ทำแบบที่ครูทำหรือยังนะคะ ถ้าทำครบทุกข้อแล้วยังไม่โชคดี อันนี้เดี๋ยวครูจะบอกวิธีอีกว่าทำยังไงให้โชคดีนะคะ เพราะว่าบางทีอะค่ะ คุณก็ยังมีกรรมติดกับอะไรอยู่นะคะ ถึงยังไม่โชคดี แต่ครูบอกเลยว่าชีวิตของครูทั้งหมดนะคะ ตั้งแต่ออกจากบ้านมาอายุ 16 ถึงวันนี้ เจอแต่โชคดีนะคะ เจอแต่คนดี เจอแต่เพื่อนดี มิตรดี ทุกอย่างดีหมดในชีวิตของครูนะคะ เพราะหนึ่งครูเป็นคนดีนะคะ คนดีเจอแต่คนดีๆค่ะ ให้คนชั่วมาเจอเรา เขาเจอเราเขาก็เป็นคนดีนะคะ คนชั่วจะไม่ทำร้ายคนดีค่ะนะคะ คนดีผีคุ้มนะคะ คนดีผีคุ้มนะคะจำไว้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคนดีค่ะ ถ้าเรายังไม่มีอะไรมาคุ้มครองเรา ก็ลองกลับไปทบทวนดูว่าเราทำดีกับสิ่งที่เราควรทำหรือยังนะคะ อันนี้ฝากไว้นะคะ <chuckles>